ใครไม่เคยตัดใจจากคุณได้เลย ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เชื่อในโชคชะตา พรหมลิขิต ผลกรรม บาปบุญคุณโทษ เป็นคนไม่ชอบทำอะไรที่ไม่ดี กลัวบาปกรรมด้วยนะคะ จริงใจ หวังดี รักใครรักจริง เป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่อบอุ่น มีความหนักแน่น มีความมั่นคงในตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น มีเรื่องราวให้คิดให้กังวล หรือว่าอาจจะกังวลคิดมากเกี่ยวกับคนที่รักก็ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องราวอะไรก็ไม่รู้เก็บมาคิดเก็บมาเป็นกังวลหมดเลยนะคะ กลัวนั่นกลัวนี่กังวลนั่นกังวลนี่หลายเรื่องราวนั่นเองนะคะ แต่ความกังวลของคุณเกิดจากความเป็นห่วงคนที่คุณรักคนที่อยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ไม่เคยตัดใจจากคุณได้เลยนะคะ เขาคือใคร ใครไม่เคยตัดใจจากคุณได้เลย ขอพลังงานของเขาหน่อย10เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 1ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม 4เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ 3ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ 2เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ ละเอียดรอบคอบ คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมานะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว มัธยัสถ์อดออม อาจจะออกแนวเป็นคนที่วางแผนทางการเงิน เก็บเงินออมเงิน แนวขี้เหนียวนิดหน่อยก็ได้นะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ แต่ว่าความขี้เหนียวของเขาเพื่อครอบครัว เพื่อคนที่เขารัก เป็นคนที่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ แม้ว่าครอบครัวจะฐานะดีอยู่แล้ว แต่ก็ยังเป็นคนที่ไม่ค่อยฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่ กว่าจะซื้ออะไรได้แต่ละครั้งเหมือนกับต้องคำนวณกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ ในพลังงานของคนคนนี้ เรามาดูกันก่อนว่าทำไมเขาถึงตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เป็นพลังงานของคนรักของความรัก คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนั่นเอง แต่ว่าน่าจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างใน3ดาบของเขาที่ขึ้นมานะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงไม่เคยตัดใจจากคุณได้นะคะ เพราะอะไรนะคะ คนรัก รักเดียวใจเดียว หนักแน่นมั่นคง คุณคือคนที่เขารัก เจ้าของหัวใจของเขา หนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีหนึ่ง ไม่มีสอง เป็นเพียงแค่คนเดียวนะคะ ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ การมีความสุขกับตัวเอง ไปไหนได้เอง ทำอะไรได้เอง หาเงินเก่ง ทำงานเก่ง ร่าเริงสดใส พูดคุยได้ทุกเรื่อง ไว้ใจได้นะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรักนะคะ แล้วก็เวลาที่คิดถึงคุณก็มีแต่เสียงหัวเราะ มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน เข้มแข็งอดทนนะคะ แล้วก็แฮงแมนนะคะ เรื่องราวที่คาราคาซัง ความแตกต่าง ความไม่เหมือนกัน หากว่าในความสัมพันธ์นะคะ มีปัญหา มีบางเรื่องราวที่คิดไม่ตรงกัน คิดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะมีปัญหายังไงก็ตาม เขาไม่เคยคิดที่จะตัดใจจากคุณ ก็สู้ไปด้วยกัน เดินไปด้วยกัน แม้ว่าจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ก็ตามนะคะ บางเรื่องราวก็อาจจะทำร้ายความรู้สึกกันบ้าง เพราะว่าเขามี3ดาบเนาะ การกระทำของเขา นิสัยของเขา การคิดมากคิดเยอะ การขี้เหนียวของเขาด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วก็พลังงานของคุณก็เหมือนมีความกังวลนะคะ ในบางเรื่องราว แต่ก็รัก แล้วก็รักมากๆ ต่างคนต่างไม่ปล่อยมือจากกันอยู่แล้ว แม้ว่าจะมีความแตกต่าง มีความไม่ราบรื่นในความสัมพันธ์บ้างนะคะ คุณก็ไม่ตัดใจจากเขา เขาก็ไม่เคยคิดที่จะตัดใจจากคุณนั่นเอง ต่างคนต่างมีกันและกัน มีทั้งช่วงเวลาที่ดีที่เข้าใจ รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แล้วก็ช่วงเวลาของความไม่เข้าใจ ความแตกต่าง ความไม่เหมือน การคิดไม่ตรงกัน แต่ก็ไม่เคยที่จะเลิกลาหรือว่าปล่อยมือจากกัน ไม่เคยคิดที่จะตัดใจจากกัน ก็ยังไปด้วยกันอยู่ มีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ